Love me love my food วันนี้วันหยุดแบบนี้ล็อกดาวน์แบบนี้อยู่บ้านทำเหล้าพันกินดีกว่านี่ ส่วนผสมนะฮะมีไม่ยากเลยมีแค่นี้เองเท่าที่ตาเห็นนะครับผมแป๊บนึงเรือมาเรือมา
มอเตอร์ไซค์สิบแปดจังหวะ
สำหรับเหล้าพันวันนี้นะฮะส่วนผสมนะฮะมีง่ายนิดเดียวครับก็จะมีเหล้าสี่สิบดีกรีนะฮะยี่ห้ออะไรก็ได้แล้วแต่คุณถนัดเลยแต่ผมชอบยี่ห้อนี้เพราะว่ามันจะไม่มีกลิ่นเหล้าไม่มีกลิ่นฉุนนะฮะสำหรับผมนะครับผมแล้วก็จะมีน้ำผลไม้นะฮะน้ำสับปะรดนะครับผมแล้วก็จะมีน้ำส้มแบบเข้มข้นแล้วก็จะมีน้ำหวานนะครับผมน้ำแดงนะครับแล้วก็มีมะนาวเราอยากได้รสชาติออกเปรี้ยวนิดนึงทานได้อร่อยอร่อยมากยิ่งขึ้นนะครับผมอุปกรณ์ฮะง่ายๆฮะเรากินกันทั้งบ้านนะครับผมแต่ว่าอ่ะวันนี้อยู่คนเดียวนะฮะจะขอทำแค่ครึ่งขวดก่อนส่วนผสมก็ผมใช้กะเอานะฮะผมจะเทเหล้าประมาณนี้ นะฮะปึ๊บ เหล้าลงไปก่อนเลยฮะโอเคใกล้เคียงน้ำแดงนะฮะผมเอาประมาณนี้ แล้วก็น้ำส้มแบบเข้มข้นทำบ่อยไหมถ้าไปเที่ยวกับเพื่อนฝูงพี่ๆน้องๆจะทำบ่อยเพราะเขาชอบให้ทำให้กินนี่ประมาณนี้ต้องมีน้ำผลไม้ด้วยนะฮะเราใช้น้ำสับปะรดครับปึ๊บจริงๆเนี่ยถ้าไม่มีน้ำสับปะรดเนี่ยผมบางทีก็ใส่น้ำแอปเปิลบ้างน้ำองุ่นบ้างแล้วแต่เลยแต่ว่าน้ำสับปะรดเนี่ยมันเป็นเบสที่ดีในการทำเหล้าพันผมใส่สักกล่องครึ่งแล้วกันอันนี้เราลองคนดูก่อนดูสีกัน สีที่เห็นจะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ผมเป็นคนที่ชอบใส่มะนาวผมจะใส่มะนาวสักสิบลูก
สิบลูกเลยเหรอ
สิบลูกเลยไปเที่ยว
ใส่ทั้งลูกป่ะ
ต้องบีบสิครับผมเคยไปเที่ยวแล้วหามะนาวไม่ได้อะมันมีต้นเสาวรสอยู่
เออ
เด็ดเสาวรสจากต้นเนี่ยมาใส่นี่นะฮะเอาสักสิบลูกแล้วกันมา
ใช้มะนาวนี่ได้ป่ะมะนาวสำเร็จรูปอ่ะ
เราเวลาทำอาหารเรายังไม่ใช้สำเร็จรูปเลยอะผงมะนาวอะไรอย่างเงี้ยแต่พวกเหล้าปั่นหรืออะไรพวกเนี้ยเขาใช้ผงมะนาวไหมเขาใช้ผงมะนาวนะเพราะว่าผงมะนาวอาจจะให้รสชาติที่ชัดเจนแล้วก็ไม่เปลืองอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าเรากินเองอะใส่ไปเถอะยังไงก็อร่อยอ่ะลดเหลือแปดลูกก่อนก็ได้จะได้ไม่ช้าอ่ะเดี๋ยวผมเริ่มบีบก่อนแล้วกันดีนะวันนี้ไม่มีรถพยาบาลเพราะช่วงนี้คนมารับโควิดเยอะมากนี่นะฮะมะนาว อันนี้มะนาวก็ล้างเปลือกหน่อยครับเพื่อความสะอาดของเราเอาจริงๆนะไม่ได้ทำนานมากแล้วเนี่ยก็ไม่รู้ว่าสัดส่วนจะเพี้ยนแค่ไหนแต่เดี๋ยวเราลองชิมแล้วปรุงดูแต่ถ้าเราใส่แบบหวานเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้เราเลี่ยนได้มันต้องออกแบบเปรี้ยวๆหน่อย
หวานไปก็ แย่
อืมแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเจือจางมันด้วยโซดาครับเพราะพันธุ์ของเราจะแบบออกซ่าๆสักนิดนึงนี่ อยู่บ้านแม่บ้านอาจจะว่าได้นะฮะตบกระบาลได้เพราะมะนาวแพงนะฮะจะทำเล่นอย่างนี้แล้วแต่ว่าแม่บ้านขี้เมาเหมือนกันสำหรับเริ่มมีรีวิวนะฮะในแต่ละ อี พี นะครับช่วงนี้ช่วงสถานการณ์โควิดคุณสามารถส่งพวกอาหารมาให้เรารีวิวก็ได้จะเป็นสินค้าจะเป็น product อะไรก็ได้นะครับลองดูลองดูอาจจะเจอ product แปลกๆอ่ะลองกวนชิมก่อนอันนี้สักแปดลูกครับ อืม อันนี้คือดีเลย ดีทุกอย่าง
ที่ถ้าผมแนะนำนะ ถ้าเล่น
ผมเนี่ยจะกินพันนะครับเศษสามส่วนสี่เท่านั้น แล้วผมจะใส่โซดาไปด้วยเพื่อความอร่อยนะฮะมันจะมีความซ่าอยู่ ครับนี่ ปั๊บนี่ ชิงแต่ก่อนกินเนี่ยอยากให้คนสักนิดนึงชิงนี่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับพันเฮ้ยต้องลองคนอื่นมาชิมดูอะว่ามันอร่อยไหมอะ
ชิมไหมนะ
อ่ะช้อนช้อน
เย้มีชน
ช้อนเฮ้
เป็นของเกาหลี
โอเคไหม
โอเคนะผมว่านุ่มๆลง
โอเคมันคือเหล้าไม่เยอะมันออกเปรี้ยวๆอ่ะเชนพูดรสชาติยังไงบ้าง
ก็นุ่มดีนะกินง่ายด้วยกินง่าย
อ่า
อร่อยไหมอร่อยไหม
ใช่
อร่อยอร่อยสายแบบกูชอบเลย กูไม่เน้นเหล้าอ่ะ
คือ คืออย่างเงี้ยกินเหล้ากินเบียร์ได้แต่ถ้าให้เลือกเลือกกินแบบนี้มากกว่า
เออ
มันหวานหวานหน่อยอ่า
กินง่ายดี
ก่อนจบคลิปขอสามคำพี่ให้รัฐบาลนิดนึง
เอ้ยผมไปก่อนเลยถ้างั้น
เชียร์
ได้
อ้าวก็ให้รัฐบาลไง
ได้อันนี้ได้
ขอให้แก้ไขสำเร็จ
ครับ
เชียร์ ไอ้เหี้ยทำมาตลอดคลิปนิ่งๆมากเลยในคลิปนี้เออมาพีคอย่างนี้
เออเออ
สามคำเป็นรัฐไอ้คำเยอะแหละรัฐบาลเนี่ย
แดกรัฐบาล
เชียร์แต่รัฐบาลนะ
มึงขึ้นปกเลยแดกรัฐบาล
แต่รัฐบาลครับเชียร์ อ่ะถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้นะฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะฮะสำหรับ Love Me Love My Food ครับแล้วก็ฝากโครงการดีๆกับ Love Me Review ด้วยสำหรับช่วงโควิดแบบนี้ใครที่กำลังลำบากอยู่นะฮะอยากจะมาโปรโมทร้านของคุณอยากจะมาโปรโมทสิน ว่าท่อดังขนาดนี้ใครอยากจะโปรดให้ไปโปรโมทร้านของคุณโปรโมทสินค้าของคุณนะฮะ inbox มาได้ส่งสินค้ามาได้เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้แล้วคุณจะได้มีคลิปวิดีโอเอาไว้โปรโมทร้านค้า
ครับอย่าลืมให้กำลังใจครับ
ครับผมวันนี้ไปละ มีกำลังใจครับเชียร์ รัฐบาลอยู่นะจ๊ะ